ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็น ปังตอนะครับ <coughs> ปลายแหลม <coughs> ปังตอปลายแหลมนะครับ สันก็อยู่ประมาณสี่มิลนะครับสามมิลปลายๆสี่มิลก็แล้วแต่ว่า เหล็กมาเหล็กเหล็กวันนั้นมารุ่นไหนอะไรอย่างนี้เนาะตัวนี้เป็นเหล็กผานไถนะครับ ขัดขาวนะครับ ต้องแจ้งก่อนว่าขึ้นสนิมไวนะขึ้นสนิมไวนะครับ อยากให้ลูกค้าดูแลดีๆหน่อยนะครับสำหรับผิวขัดขาวนะถ้าใครไม่ชอบขัดขาวก็สั่งผิวดำได้นะครับ เล่มนี้ราคาแปดร้อยถ้วนนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ เป็นด้ามแปดเหลี่ยมนะครับ จะเอาด้ามกลมก็ได้นะครับด้ามกลมก็มี ด้ามกลมก็แปดร้อยด้ามแปดเหลี่ยมก็แปดร้อยนะครับ <coughs> แล้วแต่ ลูกค้าชอบนะครับตัวนี้เอาไว้สับเอาไว้ฟักนะ นะ ไม่แนะนำให้ไปฟันกระดูกแข้งขาหมูขางัวนะครับเอาประมาณซี่โครงพอละ ซี่โครงหมูสับ โครงไก่อะไรเงี้ยได้นะ แต่ถ้าเอาไปฟักฟักเงี้ยดีมากเลยน้ำหนักกำลังพอดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ บางตอปลายแหลมนะครับ ด้ามประดู่ ถ้าเป็นด้ามพยุงก็จะเพิ่มมาหนึ่งร้อยบาทก็เป็นเก้าร้อยนะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาสั่งจองได้เลยนะครับ